สหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจัดโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกและโครงการระดมทุนของสหกรณ์ค่ะ ที่โรงสีสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัด นายวิสิทธิ์คูรัตนเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกและโครงการระดมทุนของสหกรณ์โดยมีนายสุทธิทองไม้ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัดเป็นผู้กล่าวรายงานสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัดได้จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยควบสหกรณ์การเกษตรประธานสิริคำจำกัดและสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษจำกัดที่มีอยู่เดิมเข้าด้วยกันและดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สามสิบแปด ปีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของบรรดาสมาชิกโดยวิธีช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์และเกษตรทั่วไปได้จำหน่ายข้าวเปลือกในราคาสูงทั้งการรับซื้อด้วยเงินสดการชำระหนี้ด้วยข้าวเปลือกการถือหุ้นด้วยข้าวเปลือกการรับฝากเงินสัจจะออมทรัพย์จากสมาชิกทั้งเงินสดและรับฝากด้วยข้าวเปลือกยังรวมถึงเพื่อรวบรวมข้าวเปลือกและมุ่งเน้นที่จะรับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกในราคาสูงกว่าท้องตลาดอีกด้วย โดยเกษตรกรสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับคูปองชิงรางวัลต่างๆในงานครั้งนี้ด้วยและนายวิสิทธิ์คูรัตนเวชยังได้พูดคุยทักทายสมาชิกสหกรณ์เกี่ยวกับการขายข้าวในปีนี้รวมถึงการเดินดูข้าวในโรงสีของสหกรณ์ร่วมพูดคุยและได้ไถ่ถามการรับซื้อข้าวเปลือกจากประชาชนโดยทางสหกรณ์การเกษตรเมืองศรีสะเกษได้มอบข้าวสารหอมมะลิให้กับนายวิสิทธิ์คูรัตนเวชและสื่อมวลชนเพื่อเป็นของที่ระลึกอีกด้วยค่ะ